ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ เว็บไซต์ขายบ้านของอังกฤษ โพสต์ขายคฤหาสน์หลังใหญ่ครับ นี่คือพระตำหนักเวนคอร์ตครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นพระตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครับ เคยเสด็จไปประทับหลังการสละราชสมบัติ ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ ในเว็บไซต์ประกาศขายบ้านของอังกฤษนะครับ ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ว่าพระตำหนักเวนคอร์ตนั้น ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบิดเดนเดนครับ ใกล้กับเมืองแอชฟอร์ด ในจังหวัดเคนต์ห่างจากกรุงลอนดอนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 200 ไมล์ ถ้าหากว่าเทียบระยะเป็นกิโลเมตรก็เกือบเกือบ 322 กิโลเมตรนะครับ เคยเป็นพระตำหนักที่ในหลวงรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครับ เคยประทับหลังการสละราชสมบัติในช่วงระหว่างปีพศ 2480 ถึง 2482 ครับ ทุกคนครับสำหรับพระตำหนักเวนคอร์ตนั้น ปัจจุบันบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นบ้าน บางคนอาจจะเรียกว่าคฤหาสน์ก็ได้นะครับ ลักษณะเด่นและความพิเศษก็คือเจ้าของคนปัจจุบันนะครับ ได้มีการ renovate ตกแต่ง รวมถึงคงเอกลักษณ์ความเป็นบ้านหลังเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แต่ก็ผสมผสานกับความโมเดิร์นความทันสมัยอย่างลงตัวนะครับสำหรับบ้านหลังหลักนะครับ มีพื้นที่ภายในเกิน 6,500 ตารางฟุต ประกอบไปด้วยห้องนอน 7 ห้อง ห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือ ห้องอเนกประสงค์อีกหลายห้องครับ บ้านหลังนี้อยู่ในสวนประดิษฐ์และสระน้ำที่มีความเงียบสงบ บนพื้นที่ประมาณ 5.36 เอเคอร์ รวมทั้งมีสระว่ายน้ำ มีสนามเทนนิส แล้วก็โรงจอดรถสำหรับรถ 4 คันครับ โดยตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 3,950,000 ปอนด์นะครับ หรือคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 173,618,000 กับอีก 300 บาทครับ ตีกลมๆ เกือบเกือบ 174 ล้านบาทครับทุกคน พาทุกคนไปทำความรู้จักกับพระตำหนักเวนคอร์ตกันให้มากขึ้นนะครับ ข้อมูลจากเว็บห้องสมุดมสท ระบุเอาไว้ว่าพระตำหนักเวนคอร์ตนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งแวดล้อมมีอากาศบริสุทธิ์ร่มรื่นสวยงามครับ และภูมิอากาศที่นี่ดีกว่าเวอร์จิเนียวอเตอร์นะครับ เพราะว่าใกล้กับทะเลมากกว่า ในหลวงรัชกาลที่ 7 เสด็จประทับเมื่อเดือนกันยายนปีพศ 2480 ครับสำหรับพระจริยวัตรที่ทรงโปรดปรานที่พระตำหนักเวนคอร์ตแห่งนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนะครับ ทรงพระเกษมสำราญมาก พระจริยวัตรเป็นประจำทุกวันที่ทรงโปรดปรานมากที่สุดก็คือการเสด็จลงทำสวนและปลูกต้นคาร์เนชั่น โดยในหลวงรัชกาลที่ 7 นะครับ ทรงวางผังปลูกต้นไม้และไม้ดอกด้วยพระองค์เอง รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีด้วยครับ ทรงช่วยกันปลูก ทรงช่วยกันแยก ตัดใบ คอยดูแลรักษาต้นคาร์เนชั่นที่ทรงปลูกไว้ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนะครับ ทรงตัดดอกไม้มาปักแจกันไว้ตามห้องต่างๆ ในพระตำหนักเป็นประจำทุกวันครับ ทั้งสองพระองค์โปรดเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรดอกไม้ในสวน และมีสะพานเล็กๆ มีบ่อน้ำทรงเลี้ยงเป็ดเทศไว้หลายพัน ทรงประทับริมบ่อน้ำและประทานขนมปังโยนลงไปให้กับเป็ดที่ทรงเลี้ยงไว้ครับ ทุกคนครับ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น รายงานว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2481 หรือปีค.ศ. 1939 ครับ มีข้อมูลว่าหมู่บ้านบิดเดนเดนนั้น บรรดาชาวบ้านในหมู่บ้านต่างรักและเทิดทูนทั้งสองพระองค์ ด้วยที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณและทรงพระเมตตาครับ ทั้งสองพระองค์นั้นประทับอยู่ที่พระตำหนักแห่งนี้ ในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2480 ถึงพ.ศ. 2482 ครับ ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สวรรคต พระตำหนักแห่งนี้ถูกยึดครองโดยฝ่ายทหารอังกฤษเพื่อใช้เป็นกองบัญชาการแห่งหนึ่ง จากนั้นก็มีการเปลี่ยนเจ้าของหลายครั้งครับ และครั้งหนึ่งเคยอยู่ในมือเจ้าของบริษัทขายเมล็ดพันธุ์ดอกไม้และพืชผัก ปัจจุบันนี้ก็กลายมาเป็นบ้านส่วนบุคคลที่มีการรีโนเวทใหม่ ตกแต่งใหม่ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ ก่อนที่เว็บไซต์ขายบ้านของอังกฤษจะมีการประกาศขาย แล้วก็ระบุรายละเอียดเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นพระตำหนักที่พระมหากษัตริย์ของประเทศไทย และพระราชินีเคยเสด็จมาประทับนะครับ โดยตั้งราคาขายเอาไว้เกือบ 174 ล้านบาทครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในฟังคิงเล่าวันนี้ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ